สวัสดีค่ะ Topsib รัดเข็มขัดให้พร้อมสำหรับการออกสำรวจดินแดนของเทคโนโลยีแห่งอนาคตที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบเดิมที่เราเคยรู้จัก ตั้งแต่ฟาร์มลอยน้ำที่พลิกโฉมเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมไปจนถึงเครื่องดับเพลิงอะคูสติกที่สามารถดับไฟได้เพียงใช้พลังคลื่นเสียง แม้แต่ตาไซบอร์กที่สามารถฟื้นฟูการมองเห็นได้ นี่จึงไม่ใช่วิดีโอธรรมดาๆสำหรับคุณอีกต่อไปจะเป็นบัตรผ่านไปสู่เทคโนโลยีสุดล้ำสมัยที่กำหนดอนาคตของเรา จะรออะไรอยู่ล่ะ เราไปรับชมกันเลย ชุด Exoskeleton คุณเคยฝันที่จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไหม โชคดีแล้วล่ะ เพราะชุด Exoskeleton จะทำให้ฝันที่เกินเอื้อมนั้นเป็นจริงได้ อุปกรณ์ชิ้นนี้จะเป็นเหมือนขุมพลังให้กับผู้สวมใส่ ทำให้สามารถยกของหนัก ที่แม้แต่คนที่แข็งแรงที่สุดในโลกยังเหงื่อแตก ได้แบบชิวๆ ทำได้แม้กระทั่งช่วยชีวิตคุณในสนามรบด้วย เจ๋งแบบนี้เราลองไปสำรวจโลกของ Exoskeleton ว่ามันจะช่วยให้ไอรอนแมนถือกำเนิดขึ้นบนโลกนี้ได้จริงหรือไม่ Exoskeleton ก็เหมือนไอเทมเพิ่มพลังในวิดีโอเกม ลองจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของรถถัง ความว่องไวของนินจา และชุดเกราะของอัศวินในชุดเดียว เพียงสวมชุด Exoskeleton คุณจะสามารถยกของหนักได้อย่างง่ายดาย หรือทำงานที่ปกติมนุษย์ไม่สามารถทำด้วยตัวเองเพียงลำพังได้ นอกจากนี้เจ้าชุดนี้ยังขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีหุ่นยนต์ล่าสุด แสดงให้เห็นว่าชุดเหล่านี้จะต้องแม่นยำ ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งเท่านั้น Exoskeleton ยังสามารถช่วยคุณทำงานหนักขึ้นและนานขึ้นโดยไม่เหนื่อย ลองคิดดูสิ คุณจะสามารถทำงานนานหลายชั่วโมง โดยไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือแสบร้อนได้อย่างไร หากไม่สวมใส่มัน เพื่อแก้ปัญหา Exoskeleton ได้ออกแบบมาเพื่องานที่หลายคนอยากเลี่ยง หรือรู้สึกเบื่อหน่าย เช่นงานก่อสร้าง หรืองานอุตสาหกรรมการผลิต แค่มีชุดนี้ คุณก็จะกลายเป็นพนักงานดีเด่นในงานเหล่านี้เลยล่ะ นอกจากช่วยในการทำงานแล้ว Exoskeleton ยังช่วยเพิ่มศักยภาพให้คุณสนุกสนานกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ลองจินตนาการดูว่าหากคุณสามารถวิ่งได้เร็วกว่ายูเซนโบ หรือกระโดดได้สูงกว่าไมเคิลจอร์แดน คงเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ซึ่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีสิ้นสุดนี้เกิดขึ้นได้ด้วยชุด Exoskeleton ดวงตาไซบอร์ก พร้อมจะพบกับสิ่งที่สุดจะเหลือเชื่อหรือไม่ ลองนึกภาพโลกที่คนตาบอดสามารถมองเห็นได้อีกครั้งด้วยกล้องที่ติดตั้งบนแว่นตา ซึ่งจะสามารถส่งข้อมูลภาพไปยังสมองได้โดยตรง ฟังดูเหมือนฉากจากการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมล่ะ ผิดแล้วล่ะ เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งดวงตาไซบอร์ก Cyborg eye หรือ Bionic eye เรียกได้อีกอย่างว่าการปลูกถ่ายเรตินาคือนวัตกรรมที่จะมอบพลังวิเศษให้แก่ผู้ที่ได้สวมใส่ และมันไม่ได้อยู่เพียงในนิยายไซไฟเท่านั้น แต่ยังเป็นวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตจริงสำหรับผู้ที่สูญเสียการมองเห็น เนื่องจากโรคตาหรือการบาดเจ็บด้วย อุปกรณ์ดังกล่าวประกอบด้วยเทคโนโลยีหลากหลายอย่าง ได้แก่ การฝังจอประสาทตา กล้อง อิเล็กโทรด และการสื่อสารไร้สาย มันเหมือนกับหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ กำลังอาศัยอยู่ในดวงตาของคุณ ซึ่งมันมีหน้าที่ทำงานเพื่อฟื้นฟูการมองเห็นของผู้ที่ติดตั้งมันไว้ ต้องขอบคุณผู้ที่กล้านำไอเดียที่อยู่บนหน้าหนังสือการ์ตูน มาสร้างสรรค์เทคโนโลยีสไตล์ซูเปอร์ฮีโร่ชิ้นนี้จนเป็นรูปเป็นร่างในที่สุด หนึ่งในตัวอย่างจากผู้ใช้จริงที่น่าสนใจที่สุดของเทคโนโลยีดวงตาไซบอร์กคือ ร็อบ สเปน ผู้สร้างภาพยนตร์ที่สูญเสียดวงตาจากอุบัติเหตุ และแทนที่อวัยวะเทียมที่มีกล้อง เขาเป็นเหมือนไซคลอปใน X-Men เวอร์ชันโลกแห่งชีวิตจริง แต่แทนที่จะยิงลำแสงออกจากตา เขากลับใช้มันจับภาพ footage สำหรับภาพยนตร์ของเขา ราวกับว่าเขาอยู่ในโลกอนาคตที่ซึ่งเขาสามารถมองเห็นได้อีกครั้ง และสร้างงานศิลปะจากมัน อนาคตของเทคโนโลยีดวงตาไซบอร์กดูสดใสยิ่งขึ้น ด้วยการพัฒนาล่าสุดที่นำปัญญาประดิษฐ์มาใช้ในการประมวลผลข้อมูลภาพ ซึ่งจะช่วยให้อุปกรณ์สามารถปรับให้เข้ากับสภาพแสงต่างๆ และจดจำวัตถุได้ ทำให้การมองเห็นเป็นธรรมชาติมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้เอง อีกไม่นาน เราคงจะมีผู้คนเดินไปมา ด้วยการมองเห็นเหนือมนุษย์อยู่ด้วยก็เป็นได้ Vere AR Augmented Reality สำหรับการขับขี่ เบื่อกับ GPS ขนาดเล็กบนจอมือถือไหม เตรียมบอกลาวันอันแสนทรมานนั้นได้เลย Vere AR หรือข้อมูลการขับขี่เสมือนจริง เทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้จะทำให้คุณมีเครื่องนำทางส่วนตัวอยู่บนกระจกหน้ารถ ไม่เหมือนกับการมีเพื่อนที่รู้ใจ ช่วยแนะนำคุณตลอดการเดินทางบนท้องถนน ช่วยการเดินทางในทุกวันกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น คุณจะไม่ต้องละสายตาจากถนนเพื่อตรวจสอบเส้นทางอีกต่อไป เพราะ Vere AR จะแสดงข้อมูลสำคัญ เช่น ความเร็ว ระดับน้ำมัน และคำแนะนำในการนำทางให้เห็นแบบเรียลไทม์ในระยะสายตาของคนขับเลย คุณจึงมีสมาธิจดจ่อกับท้องถนนได้ตลอดเวลา และหากคุณกังวลว่าจะพลาดโค้งสำคัญ ก็อย่าได้กลัวไป เพราะเทคโนโลยีนี้ใช้เซ็นเซอร์และกล้องขั้นสูงเพื่อตรวจจับสิ่งกีดขวาง รวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นบนท้องถนน และจะแจ้งเตือนในทันทีเพื่อช่วยให้คุณปลอดภัย เหมือนมีบอดี้การ์ดส่วนตัวบนท้องถนนเลย Vere AR ไม่เพียงที่จะนำคุณจากจุดหนึ่งไปยังปลายทาง แต่ยังเสริมมุมมองเสมือนจริงของถนนข้างหน้า เช่น แสดงร้านอาหาร ปั๊มน้ำมัน และสถานที่ที่น่าสนใจอื่นๆ ในบริเวณใกล้เคียง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดจุดหมายสำคัญบนท้องถนน และถ้าคุณกำลังรีบ Vere AR สามารถให้ข้อมูลอัปเดตสภาพการจราจรตามเวลาจริง ช่วยคุณหลีกเลี่ยงความแออัด และไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นด้วยนะ คุณยังสามารถสนุกกับกิจกรรมต่างๆ บนรถได้ด้วยการเชื่อมต่อ Vere AR เข้ากับเทคโนโลยีของรถคุณ โดยมันจะจดจำท่าทางหรือเสียงที่คุณตั้งค่าไว้เพื่อสั่งการ คราวนี้หากจะเปลี่ยนเพลงหรือปรับแอร์ก็แค่โบกมือเท่านั้น Vere AR จะจัดการให้คุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องละสายตาจากถนนเลยแม้แต่น้อย Vere AR เป็นสุดยอดเพื่อนร่วมทางในการขับขี่ และทำให้การใช้ท้องถนนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะมีทั้ง navigator ส่วนตัว บอดี้การ์ดและจินนี่จากตะเกียงวิเศษอยู่ในรถ ด้วยความสามารถในการให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ เซ็นเซอร์ และกล้องขั้นสูง ความสามารถด้านเทคโนโลยีการเสริมโลกเสมือนทำให้การเดินทางในแต่ละวันของคุณ สนุก สะดวก และปลอดภัยยิ่งขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณ ด้วย VRAR และขับขี่ถึงจุดหมายอย่างราบรื่นกว่าที่เคย การพิมพ์อาหาร3มิติ เบื่อกับการกินอาหารเดิมๆที่ทานอยู่ทุกวันหรือเปล่า เตรียมพร้อมเติมชีวิตชีวาให้กับการทำอาหารของคุณด้วยการพิมพ์อาหาร3มิติ เทคโนโลยีแห่งอนาคตนี้กำลังขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารอย่างรวดเร็ว และช่วยเราสามารถสร้างสรรค์อาหารตามสั่งที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ได้ ลองจินตนาการถึงความสามารถในการพิมพ์อาหารที่คุณโปรดปราน ในรูปแบบ ขนาด และรสชาติที่คุณต้องการ ฟังดูเหมือนเรื่องราวจากหนังไซไฟ แต่มันกำลังกลายเป็นความจริง ลองจินตนาการกันสักหน่อย หากเรามีเทคโนโลยีการพิมพ์อาหาร3มิติ คุณอาจจะได้คัพเค้กขนาดยักษ์ที่คุณต้องการมาตลอด หรือรูปปั้นสปาเกตตี้ที่คุณใฝ่ฝันถึง แม้จะฟังดูเกินจริง แต่เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ฝันเหล่านั้นเข้าใกล้ความจริงยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น การพิมพ์อาหาร3มิติยังช่วยรักษาโลกด้วยการสร้างเนื้อสัตว์ที่อร่อยจากพืช เพื่อเป็นอาหารทางเลือกด้วย โดยบริษัทโนวามีทเอง ก็กำลังใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อผลิตเนื้อสัตว์ทดแทนที่ไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพ แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย อีกความล้ำหน้าของเทคโนโลยีการพิมพ์อาหาร3มิติ คือสามารถการจัดหาอาหารนอกโลกให้กับนักบินอวกาศได้ ขณะนี้นาซากำลังคิดค้นการใช้การพิมพ์อาหาร3มิติ ให้นักบินอวกาศได้รับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างเหมาะสม และอร่อยระหว่างปฏิบัติภารกิจที่สำคัญ อาหารที่ผลิตได้จากเครื่องพิมพ์3มิติ ยังช่วยลดปริมาณเสบียงอาหารที่เทอะทะ และมีน้ำหนักมากได้อีกด้วย น่าสนใจนะว่า อาหารที่เหล่านักบินอวกาศจะพิมพ์ออกมานั้น มีรูปร่างอย่างไร เป็นพิซซ่ารูปดาวหรือเปล่านะ และอย่าลืมประโยชน์ด้านการแพทย์ล่ะ การพิมพ์อาหาร3มิติสามารถใช้เพื่อสร้างอาหารที่กลืนง่ายสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาในการกินหรือกลืน อีกทั้งยังสามารถใช้เพื่อสร้างอาหารที่ปรับปรุงส่วนประกอบทางโภชนาการให้เหมาะกับความต้องการของผู้ป่วยโรคเรื้อรังโดยเฉพาะได้ ทำให้มื้ออาหารสำหรับผู้ป่วยเรื่อรสยิ่งขึ้น และช่วยพวกเขาสามารถปฏิบัติตามแผนการรักษาได้อย่างมีความสุข การพิมพ์อาหาร3มิติคืออนาคตของอาหาร และนี่คือการทำให้มื้ออาหารเป็นเรื่องสนุกอีกครั้ง ด้วยความสามารถในการสร้างสรรค์อาหารตามสั่งในรูปทรง ขนาด และรสชาติที่แปลกใหม่ จึงอาจมีส่วนพัฒนา และปฏิวัตินวัตกรรม ในอุตสาหกรรมอาหารได้เลย แถมยังสามารถช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการผลิตอาหาร เป็นทางเลือกที่คุ้มราคาสำหรับเนื้อสัตว์แบบดั้งเดิม และให้ประโยชน์ต่อสุขภาพแบบจัดเต็ม บอกลามื้ออาหารที่น่าเบื่อ และทักทายเมนูสุดสร้างสรรค์จากเครื่องพิมพ์3มิติ ที่จะมากระตุ้นความกระตือรือร้นให้ต่อมรับรสของคุณ ได้โลดแล่นไปกับความอร่อยได้เลย ออปติมัสหุ่นยนต์มนุษย์จากเทสลา หุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์เป็นหนึ่งในสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในภาพยนตร์ไซไฟและในขณะนี้เทสลาก็ได้สร้างออปติมัสซึ่งตรงตามคอนเซปต์ของนิยายเหล่านั้นขึ้น โดยหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นหุ่นยนต์สุดยอดที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่การยกของหนักไปจนถึงการเต้นอย่างมืออาชีพ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงความแข็งแกร่งของหุ่นยนต์กันก่อน ออปติมัสเป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ในชุดหุ่นยนต์ มันสามารถยกของหนักหรือเคลื่อนย้ายวัตถุขนาดใหญ่ได้ราวกับถือขนนก ลองนึกภาพว่าคุณมีหุ่นยนต์คู่ใจที่จะช่วยย้ายโซฟาในห้องนั่งเล่นที่คุณไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้มานานหลายเดือน ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งเท่านั้น หุ่นยนต์ตัวนี้ยังสร้างขึ้นโดยคำนึงถึงงานที่มือต้องมีความนิ่งมาก อย่างเช่น รดน้ำต้นไม้หรือแบกสัมภาระด้วยโปรแกรมที่ถูกตั้งค่ามาอย่างแม่นยำ แต่นั่นไม่ใช่ความสามารถเดียวที่ออปติมัสมี ในด้านการเคลื่อนไหวก็พลิ้วใช่ย่อย หุ่นยนต์ตัวนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ กล้อง และเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ ที่ช่วยนำทางและเคลื่อนที่ได้รอบๆได้ด้วยตัวเอง ทำให้มันเต้นได้แบบมือโปร ออปติมัสยังมีการเชื่อมต่อประสิทธิภาพสูง เราจึงสามารถตรวจสอบควบคุม และอัปเดตได้จากระยะไกล ซึ่งหมายความว่าเราสามารถรวมมันเข้ากับเครือข่าย เพื่ออัปเดตด้วยซอฟต์แวร์ และฟีเจอร์ใหม่ๆ เมื่อถึงเวลาที่พร้อมใช้งาน นอกจากนี้ยังช่วยสามารถตรวจสอบสมรรถภาพการทำงานของหุ่นยนต์ และแก้ไขปัญหาได้แบบเรียลไทม์หากมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น Optimus ของเทสลาตัวนี้ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ แต่เป็นสุดยอดหุ่นยนต์ที่สามารถทำอะไรก็ได้ ราวกับเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ราคาของหุ่นยนต์อยู่ที่ประมาณ 20,000 ดอลลาร์ ซึ่งคุ้มค่ามากสำหรับความสามารถที่มีให้ หากคุณพร้อมที่จะเห็นอนาคตของระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ Optimus นี่แหละ คือตัวอย่างที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน กำไลข้อมืออัจฉริยะ คุณเบื่อที่จะพลาดสายและข้อความสำคัญ เพราะโทรศัพท์ของคุณอยู่ในกระเป๋าหรือไม่ บอกลาปัญหานั้นด้วยเทคโนโลยีสวมใส่ตัวใหม่ที่ปฏิวัติวงการสื่อสารให้ทันใจและล้ำหน้าราวกับหลุดมาจากหนังสายลับ เรากำลังพูดถึงกำไลข้อมืออัจฉริยะที่สามารถฉายภาพจากหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาบนแขนของคุณได้ ซึ่งคุณสามารถเช็คอีเมล รับสาย หรือแม้แต่เล่นเกม โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋า เป็นใครจะไม่หลงไหลจอฉายภาพยนตร์ขนาดจิ๋วบนข้อมือชิ้นนี้ล่ะ นอกจากนี้มันยังเหมาะสำหรับแอบเล่นเกม Candy Crush ระหว่างการประชุมที่น่าเบื่อมากเลยทีเดียว เทคโนโลยีที่สามารถสวมใส่ได้ชิ้นนี้เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมสำหรับการพัฒนาเพื่ออนาคต เพราะกำไลชิ้นนี้จะช่วยคุณควบคุมสิ่งต่างๆ ได้ราวกับสุดยอดสายลับผู้มาพร้อมกับอุปกรณ์สุดล้ำ ดังนั้นจงใช้เทคโนโลยีใหม่ชิ้นนี้อย่างชาญฉลาด รถบินได้ การจราจรอันแสนติดขัดจะกลายเป็นอดีต เมื่อเราสามารถทะยานเหนือเมฆเราทิ้งความเร่งรีบและวุ่นวายของเมืองไว้เบื้องล่าง ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งรถยนต์บินได้ ยานพาหนะแห่งอนาคตเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพลวงตาของนิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่เป็นความจริงที่กำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว รถยนต์บินได้ หรือยานพาหนะที่ออกตัว และลงจอดในแนวดิ่ง ที่สามารถขึ้นบินและลงได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์ทำให้สามารถออกตัวหรือลงจอดในพื้นที่ขนาดเล็ก เช่น ลานจอดรถหรือบนชั้นดาดฟ้าได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด รถบินได้บางรุ่นยังได้รับการพัฒนาให้มีความสามารถในการขับเคลื่อนอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้มนุษย์ควบคุม เทคโนโลยีนี้เกิดขึ้นได้จากเซ็นเซอร์ และระบบนำทางชั้นสูงอย่าง GPS และ LiDAR อย่างกับเครื่องบินส่วนตัวรุ่น High-end ที่มี autopilot เลยหมดกังวลกับอุบัติเหตุได้เลย เพราะความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนารถบินได้ มีทั้งชุดระบบสำรอง และระบบหลีกเลี่ยงการชน เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร และผู้คนบนภาคพื้นดิน คุณจึงลอยเหนือเมฆได้อย่างสบายใจ นี่อาจพูดได้ว่าถึงเวลาของโลกแห่งอนาคตแล้ว ด้วยรถยนต์ที่บินได้ เราไม่เพียงแต่ปฏิวัติการขนส่งเท่านั้น แต่เรายังเปลี่ยนวิถีชีวิตและการเดินทางด้วย ดังนั้นคาดเข็มขัดและเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางที่เหนือชั้นอีกระดับกันเถอะ แกรฟีน วัสดุเหล่านี้มีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรรู้สึกตื่นเต้น เพราะมันช่วยให้เราสร้างสิ่งที่แข็งแกร่งขึ้น และแน่นอนมันจะทำให้วิถีชีวิตเรามั่นคงขึ้นด้วย วัสดุชนิดนี้มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ แม้จะดูบอบบาง แต่กลับมีความแข็งแกร่งมากจนสามารถใช้สร้างสิ่งของที่ต้องทนต่อแรงกดและน้ำหนักได้ และมันคงจะดีมาก หากสะพานและอาคารต่างๆ ถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุนี้ คงช่วยแข็งแรงและทนทานกว่าเดิมมากแน่นอน แกรฟีนไม่ได้เป็นเพียงความแข็งแรงเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวนำไฟฟ้าและความร้อนที่ดีเยี่ยมอีกด้วย ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ เมื่อแกรฟีนถูกนำไปผลิตสิ่งของเหล่านี้จริง โทรศัพท์ของคุณก็จะไม่แตกหักง่าย คอมพิวเตอร์ใช้งานได้เร็วปานสายฟ้าแลบ แถมยังได้แผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่แกรฟีนสามารถทำได้ แกรฟีนมีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราได้ แม้ว่าวิธีการนำวัสดุเหล่านี้มาใช้งานส่วนใหญ่ ยังอยู่ในช่วงการวิจัยและพัฒนา แต่ก็น่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่าพวกมันจะถูกนำไปใช้อย่างไรในอนาคต GPS 3 หมดปัญหาเรื่องพิกัดทางภูมิศาสตร์ได้เลย หากเราสามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนและกำลังมุ่งหน้าไปทางใด ต่อให้อยู่ในเมืองใหม่ที่ไม่คุ้นเคย ก็ไม่หลงแน่นอน ดาวเทียม GPS 3 ไม่เหมือนกับดาวเทียมรุ่นเก่าที่เราคุ้นเคย เพราะมันได้อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อยกระดับให้กับระบบนำทางที่ช่วยรู้ทิศทางได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าคุณกำลังรู้สึกเหมือนหลงอยู่ในความมืดก็ตาม ความพิเศษของดาวเทียมตัวนี้คือทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีไกด์ส่วนตัวอยู่ในกระเป๋า สัญญาณจาก GPS 3 มีความแม่นยำมากกว่าระบบ GPS รุ่นปัจจุบันถึง 3 เท่า เทียบได้กับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบเก่า ไปกับอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ออปติกความเร็วสูง ตัวเลือกไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ GPS 3 ไม่เพียงเป็นผู้นำในการนำทางเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือคุณในเรื่องความปลอดภัยด้วย ด้วยความสามารถในการป้องกันการรบกวนขั้นสูง เปรียบเสมือนเกราะป้องกันสัญญาณ GPS ของคุณ จึงมั่นใจได้ว่าเราจะปลอดภัยจากคลื่นแทรกและสัญญาณรบกวน และได้ข้อมูลนำทางที่ไม่บิดเบียน พร้อมออกเดินทางได้อย่างสบายใจ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นนักปีนเขาที่กำลังหลงอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ผู้ใช้รถใช้ถนน หรือแม้แต่นักบิน GPS 3 จะเป็นเพื่อนคู่ใจที่พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอ เครื่องดับเพลิงด้วยคลื่นเสียง ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งการผจญเพลิง ที่ซึ่งสิ่งต่างๆกำลังร้อนระอุและหนักหน่วง แต่แล้วก็ได้มีนายอำเภอคนใหม่ ผู้ที่ไม่ใช้สายดับเพลิง หรือเครื่องดับเพลิงทั่วไปในแบบที่เรารู้จัก แต่กลับพกเครื่องดับไฟอะคูสติก เทคโนโลยีสุดเจ๋งที่ใช้คลื่นเสียงสู้กับไฟได้ เครื่องดับไฟอะคูสติก อาจเป็นสิ่งที่ฉีกตำราการดับไฟแบบดั้งเดิม โดยใช้เพียงพลังอัลตราโซนิกเพื่อดับไฟเท่านั้น ลองจินตนาการถึงเลเซอร์ในรูปของคลื่นเสียงอันทรงพลัง ที่ปะทะกับไฟและรบกวนกระบวนการเผาไหม้จนไฟดับลงภายในไม่กี่วินาที ซึ่งมีข้อดีตรงที่ทั้งคนและสัตว์ไม่จำเป็นต้องอพยพออกนอกพื้นที่ นอกจากนี้ยังไม่ทิ้งสารตกค้าง หรือความเสียหายจากการใช้อุปกรณ์ ดับเพลิงอีกด้วย เทคโนโลยีนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งาน เพื่อจัดการกับไฟประเภทต่างๆ ให้มีความหลากหลาย และยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการดับไฟในโรงงานอุตสาหกรรม ไฟป่า แม้กระทั่งไฟในครัวด้วยสุดยอดอาวุธดับเพลิงชิ้นนี้จะเกิดอัคคีภัยที่ไหน เครื่องดับไฟอะคูสติกก็เอาอยู่ และด้วยการวิจัยอย่างต่อเนื่อง จึงเชื่อได้ว่าเครื่องดับไฟอะคูสติกในรุ่นถัดไปจะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น นี่มันเหมือนกับการอัปเกรดการดับเพลิงที่เทียบเท่า จากการใช้หนังสติ๊กแล้วเปลี่ยนมาเป็นบาซูก้าเลยนะเนี่ย ครั้งต่อไปหากคุณต้องเผชิญกับไฟไหม้ไม่ต้องวุ่นวายกับการหาสายยางหรือเครื่องดับเพลิงอีกต่อไป เพราะเครื่องดับไฟอะคูสติกจะจัดการให้เอง เนื้อสังเคราะห์เนื้อเทียม เบอร์เกอร์เนื้อสุดฉ่ำลิ้น แม้จะอร่อยมากแค่ไหน แต่หากมองย้อนไปถึงต้นทางการผลิต อาจทำให้หลายคนรู้สึกผิดเกินกว่า จะกลืนมันลง แต่ศีลธรรมนั้นจะเกิดขึ้นได้ด้วยวิทยาศาสตร์ กับการเพาะเนื้อเทียมขึ้นมาทดแทน คุณเข้าใจถูกต้อง เนื้อเหล่านี้ถูกเพาะขึ้นในแลบแทนที่จะเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ การทารุณกรรมสัตว์จะไม่มีอีกต่อไป ไม่มีการตัดไม้ทำลายป่า และไม่มีข้อปฏิบัติที่ผิดศีล ไม่เพียงเท่านั้น เนื้อแห่งอนาคตก็ยังสามารถปรับแต่งได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย ต้องการเบอร์เกอร์ที่มีโปรตีนสูง และไขมันต่ำหรือไม่ ไม่มีปัญหา แล้วสเต็กที่เผ็ดเป็นพิเศษล่ะ ไม่ต้องห่วง เราจัดให้ได้ มาดูที่ประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมกันบ้าง การผลิตเนื้อสัตว์แบบดั้งเดิม เป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการตัดไม้ทำลายป่า แต่ด้วยการเพาะเนื้อเทียมสัตว์จากแลบเราสามารถมีเนื้อกินเท่าเดิมไปพร้อมกับช่วยรักษาโลกไว้ได้ด้วย win-win กันทุกฝ่าย และไม่ต้องกังวลเรื่องรสชาติเลย แม้รสชาติอาจไม่เหมือนเนื้อจากกรรมวิธีดั้งเดิมแบบ 100% แต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่ามันดีกว่าด้วยซ้ำ ครั้งหน้าหากได้ริมรสเบอร์เกอร์ที่ประกบเนื้อสังเคราะห์แล้วก็ให้รู้ไว้เลยว่านี่แหละคือรสชาติแห่งอนาคต โดรน คงดีไม่น้อย หากคุณไม่ต้องฝ่าฟันฝูงชนที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อช้อปปิ้งในช่วงวันหยุดแสนสุขอีกต่อไป หมดห่วงเรื่องนมจะหมดไปจากตู้เย็น เพราะโดรนจะบินมาส่งให้คุณถึงหน้าบ้าน หรือหากอยากชมทิวทัศน์ของเมือง จากมุมสูงเหมือนนก แค่ปล่อยโดรนออกไป ทั้งหมดนี้คือบทบาทของโดรนในอนาคต โดรนหรือที่เรียกว่ายานพาหนะทางอากาศไร้คนขับ ได้พัฒนามาไกลกว่าการเป็นเพียงของเล่นทางการทหารมาก ตอนนี้พวกมันถูกใช้สำหรับทุกอย่าง ตั้งแต่การส่งพัสดุไปจนถึงการจับภาพวิดีโอทางอากาศที่น่าทึ่ง และแน่นอนว่าพวกมันยังเหมาะสำหรับการแอบส่องปาร์ตี้บาร์บีคิวในสวนหลังบ้านของเพื่อนบ้านได้อีกด้วย นอกจากการใช้งานจิปาถะแล้ว โดรนยังเข้ามามีบทบาทในวงการบันเทิงอีกด้วย ซึ่งภาพที่ได้จะมีมุมมองเหมือนนก และสามารถเห็นโลกจากมุมมองใหม่ อ๋อ อีกทั้งคุณยังสามารถจัดการแข่งขันบินโดรนได้ด้วย ก็คงคล้ายกับการแข่ง NASCAR แต่เปลี่ยนสนามไปอยู่บนอากาศ และเคลื่อนที่ทะลุได้อย่างอิสระมากขึ้น ด้วยคุณสมบัติที่มีทั้งความเร็วสูง ความทันสมัย และความบันเทิงแบบครบวงจร และจะยิ่งน่าปลื้มใจมาก หากวันหนึ่งโดรนสามารถอ่านใจคุณได้ มันจะบินนำเบียร์เย็นๆมาเสิร์ฟก่อนที่คุณจะร้องหาเสียอีก หรือโดรนที่สามารถเปลี่ยนเป็นหุ่นยนต์ และทำงานบ้านให้คุณได้ โลกแบบนั้นคงน่าตื่นเต้นไม่น้อยเลย ดังนั้นไม่ว่าคุณกำลังมองหาวิธีที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น สร้างความบันเทิงให้ตัวเอง หรือแค่ต้องการเห็นโลกในมุมที่ต่างออกไป โดรนคือสิ่งที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการของคุณได้ เพียงเปิดเครื่องและออกตัว คุณไม่รู้หรอกว่ามีอะไรกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า ความเป็นจริงเสมือน VR คุณพร้อมที่จะหลีกหนีจากความเป็นจริง และเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการสุดแฟนตาซีหรือยัง หยิบอุปกรณ์ VR มาสวมเลยสิ ทุกคนมีความฝันในวัยเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการทะยานกลางท้องฟ้าบนหลังมังกร ไขปริศนาในคฤหาสน์ผีสิง หรือแม้กระทั่งเดินทางย้อนเวลาไปยังอียิปต์โบราณ ด้วยความจริงเสมือนจะทำให้โลกความฝันกับโลกแห่งความเป็นจริง มาบรรจบกัน เทคโนโลยีนี้มาไกล จากชุดหูฟังที่เทอะทะในอดีต ปัจจุบันเครื่อง VR มีการแสดงผลความละเอียดสูง การติดตามศีรษะและมือที่แม่นยำ และเสียงสามมิติที่สมจริง ที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์สุดพิเศษ เหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งจริงๆ แต่ VR ไม่ได้มีไว้สำหรับเล่นเกม และความบันเทิงเท่านั้น แต่มันกลับถูกนำมาปฏิวัติวงการต่างๆ เช่น การศึกษา การฝึกอบรม และการบำบัด ลองคิดดูว่าหากเราสามารถฝึกการปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ หรือทดสอบการผ่าตัดในโลกความจริงเสมือนก่อนลงมือทำงานจริง ศักยภาพที่ทำออกมา มันจะยอดเยี่ยม และป้องกันการผิดพลาดได้ดีแค่ไหน และจะยิ่งสนุกมากขึ้น ด้วยความก้าวหน้าใหม่ของเทคโนโลยีระบบสัมผัสรุ่นใหม่ในอนาคต คุณจะสัมผัสและรู้สึกถึงวัตถุเสมือนจริงได้ในไม่ช้า ทำให้ประสบการณ์นี้สมจริงราวกับหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย โดยรวมแล้วเทคโนโลยีความจริงเสมือนไม่เพียงแค่เป็นอุปกรณ์สำหรับให้ข้อมูลเท่านั้น จะยังให้ความบันเทิงและอรรถรสสุดดื่มด่ำอีกด้วย VR เป็นเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีแผนระยะยาวที่น่าสนใจมากทีเดียว ดังนั้นไม่ว่าคุณจะต้องการสำรวจโลกใหม่ สัมผัสประสบการณ์การหลบหนีที่น่าตื่นเต้น หรือพัฒนาทักษะของคุณ ความจริงเสมือนมีสิ่งเหล่านี้สำหรับทุกคน ฟาร์มลอยน้ำ นี่คือขั้นสุดยอดของการทำฟาร์มลืมเกษตรกรรมแบบเดิมๆไปได้เลย เพราะฟาร์มลอยน้ำจะเข้ามามีบทเด่นในอนาคตอันใกล้นี้ จะดีกว่าหรือไม่หากเราสามารถปลูกผักและเลี้ยงปลาบนที่ดินผืนเดียวกันได้ ในขณะที่พึ่งพาพลังงานจากโซลาร์เซลล์ มันจะเจ๋งแค่ไหน เราลองลงไปดูให้เห็นกับตากันเลย ลองนึกภาพว่าคุณกำลังออกเรือแล่นผ่านมหาสมุทรแล้วคุณเจอฟาร์มลอยน้ำขนาดยักษ์ มีโครงสร้าง 3 ชั้นสูง 24 เมตร มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบน ชั้นกลางสำหรับปลูกผัก และชั้นล่างสำหรับเลี้ยงปลา ผักเติบโตโดยใช้สารอาหารเหลว ซึ่งหมายความว่าไม่ต้องทำให้มือของคุณเปื้อนดินอีกต่อไป ส่วนเศษขยะเหลือทิ้งจากการเลี้ยงปลา ก็จะกลับไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นพืช มันเหมือนกับความสัมพันธ์ทางชีวภาพ ระหว่างปลากับพืช ว้าวสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ไม่เพียงแต่โครงสร้างอันสะดุดตา แต่ไอเดียนี้ยังช่วยแก้ปัญหาอาหารโลกได้ด้วย ด้วยจำนวนประชากรที่คาดว่าจะสูงถึง 9.7 พันล้านคน ภายในปี 2050 แรงกดดันในการผลิตอาหารให้เพียงพอจึงเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่วิธีการทำฟาร์มแบบดั้งเดิมมีข้อจำกัด ฟาร์มลอยน้ำอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเลี้ยงประชากรโลก มันเหมือนโอเอซิสลอยน้ำที่สามารถผลิตผักได้ 8.1 ตัน และปลา 1.7 ตันต่อปีเลยเชียวนะ และส่วนที่ดีที่สุดของฟาร์มลอยน้ำ มันคือสามารถนำไปใช้ในสถานที่ต่างๆ เช่น แนวชายฝั่งและแม่น้ำ มันเหมือนกับมีประสบการณ์แบบฟาร์มถึงโต๊ะ แต่เปลี่ยนให้ฟาร์มมาอยู่ในมหาสมุทร ส่วนด้านในสิ่งแวดล้อม ฟาร์มเหล่านี้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ และมีระบบนิเวศแบบปิด จึงเหมือนว่ามนุษย์โลกได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลก นั่นคือความอร่อยและความยั่งยืน คราวนี้เราก็ได้รู้จักกับการเกษตรรูปแบบใหม่ กับโครงสร้างแบบ 3 in 1 ได้ทั้งเนื้อปลา ผัก และพลังงานจากแสงอาทิตย์ และฟาร์มเหล่านี้ก็มีอยู่จริง แถมกำลังเริ่มเข้ามาปฏิวัติอุตสาหกรรมให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้นด้วย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ